สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอกับพี่สูตรอีกแล้วนะครับนะในวันนี้ครับพี่จะพาทุกคนนะครับนะมาลองดูตัวอย่างข้อสอบนะลูกตัวของ TPAT3 ครับใน part สุดท้ายนะครับก็คือ part ข่าวสารความรู้นั่นเองนะครับ ลองอ่านโจทย์ข้อนี้กันครับมาฮะข้อถามว่าข้อใดต่อไปนะครับไม่ใช่อะไรลูกไม่ใช่พลังงานหมุนเวียนจริงปะหนูเน้นก่อนเลยนะคำถามมันหาข้อที่ไม่ใช่นะครับนะจากนะครับหนูเจอคำว่าพลังงานหมุนเวียนลูกหนูก็ต้องรู้ก่อนว่าคำว่าหมุนเวียนคำนี้ครับมันแปลว่าอะไรลูกคำว่าพลังงานหมุนเวียนฮะจะหมุนเวียนได้เนี่ยเราก็ต้องบอกได้ว่ามันสามารถจะใช้ได้ไม่มีวันหมดคือหมุนเวียนกันไปกันมาได้นั่นเองจริงไหมลูกได้ไหมครับพี่ก็เน้นนะฮะว่าหมุนเวียนตรงนี้ลูกนะหนูจำไว้เลยครับว่าใช้ได้เป็นไงใช้ได้นะฮะไม่หมดเนาะ เนี่ยใช้ได้เรื่อยๆนะครับใช้ได้ลูกแล้วก็ไม่ละไม่หมดจริงปะเอาแค่นี้พอโอเคนะครับจากนะครับเราก็มาเล็งนะลูกนะว่าตอนนี้ครับใน choice 5 choice ของเราตอนนี้ครับมีพลังงานอะไรบ้างครับที่มันจะหมุนเวียนกันไปกันมาเนี่ยแล้วก็ไม่มีวันหมดเช่นครับหนูดูนะฮะอันแรกเลยครับอันแรกคือพลังงานอะไรลูกนิวเคลียร์จริงปะใช่ไหมครับอันที่2คือพลังงานอะไรครับพลังงานจากแสงอาทิตย์จริงไหมก็คือแสงจริงไหมลูกอันที่3พลังงานคลื่นอันที่4พลังงานความร้อนใต้พิภพและก็สุดท้ายเลยครับพลังงานลมเนาะนะครับหนึ่งเลยฮะหนูต้องรู้ก่อนลูกว่าตอนนี้ครับแสงเนี่ยฮะมันมาจากดวงอาทิตย์นะครับและแสงของเราเนี่ยครับเราจะบอกว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนนะลูกนะมันใช้ได้ไม่มีวันหมดถ้าเกิดว่าใครเถียงพี่ว่าพี่คะพี่ครับแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็ต้องหมดสักวันจริงไหมคำตอบคือจริงนะครับนะแต่ถึงวันนั้นเนี่ยหนูคิดว่าเราจะยังอยู่ไหมลูกเราไม่อยู่แล้วเพราะงั้นนะครับเราก็จะถือซะว่ามันเป็นพลังงานที่ใช้ได้ไม่มีวันหมดอย่างน้อยก็ในรุ่นเรานะครับไม่หมดแน่นอนนะครับประมาณนี้เนาะอ้าวงั้นข้อ2ฮะอันนี้คุณได้ไปต่อจริงไหมลูกได้ไปต่อนะถัดมาครับข้อที่3ลูกพลังงานคลื่นครับหนูก็รู้ใช่ไหมฮะคลื่นเนี่ยมันเกิดจากลมจริงไหมลูกถ้าลมมันมีตลอดคลื่นก็มีไงด้วยคลื่นก็มีตลอดด้วยก็ใช้ได้เรื่อยๆนี่ไงลมก็มีตลอดจริงมากข้อ5ก็รอดเนาะอันสุดท้ายครับพลังงานความร้อนใต้พิภพลูกนะครับนะความร้อนใต้พิภพนะครับมันเกิดจากการหมุนเวียนแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับนะของแมกมาที่อยู่ใต้พิภพของเรานั่นแหละนะครับงั้นมันก็น่าจะไม่หมดจริงไหม <laughs> ถูกไหมฮะเพราะมันเยอะมากนะครับนะดังนั้นครับเราก็จะเล็งเห็นแล้วไม่รู้ว่าอะไรครับที่น่าจะหมดง่ายกว่าชาวบ้านเลยตอบไหนเนี่ยตอบข้อ1ได้ไหมครับไซส์ที่พลังงานนิวเคลียร์นะลูกนะมันนับเป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับอ๋อมันไม่นับว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนเหตุผลเพราะว่ามันสามารถใช้แล้วหมดไปได้ยกตัวอย่างเช่นยูเรเนียมไงลูกมันแพงมากนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะมันมีน้อยโอเคไหมครับ ที่เราบอกมันมีน้อยได้เนี่ยแปลว่าเราก็รู้จริงป่ะว่าใช้แล้วต้องหมดไปถูกต้องไหมลูกอันนี้ครับจะไม่เรียกเป็นพลังงานหมุนเวียนนั่นเองจบข้อนี้เรียบร้อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ